ร้องไห้แล้วค่ะ โอ้ยร้อง อันนี้คือเขาอะไม่ คือเขายังกลัวนะคะ กลัวว่าพ่ออะจะหนีเขา กลัวว่าพี่บัวขาวจะหนีเขา เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย วิ่งหาแล้วค่ะ คือเราต้องสอนให้เขาโตอะค่ะ เราจะไปโอ๋เขาตลอดเวลาก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีเขาก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะ แต่คือเราก็ไม่ได้ทิ้งเขา เราก็มองเขาตลอดนะคะ ก็เหมือนแม่มาส่งลูกมาโรงเรียนวันแรกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อารมณ์เดียวกันเลย เราต้องฝึกให้เขาโตนะคะ ให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตเนาะ ไม่ใช่ฝึกให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเวลา ดูค่ะ ร้องไห้ตลอดเลย โอ้ เงียบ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  แม่มาแล้วเนี่ย แม่มาหาหนูแล้วไงคะ แม่รักหนูลูก แต่ว่าหนูก็ต้องโตนะคะลูก มามัม ดู ฟาดทิ้งดูค่ะ นิสัยไม่ดีนะ นิสัยไม่ดีแม่ไม่รักนะ แม่รักพี่บัวคนเดียวดูค่ะ ดูเขาไม่พอใจแม่นะคะ หนูต้องโตลูก หนูต้องโต อันนี้คือเราต้องขัดใจเขาบ้างนะคะ เราตามใจเขาทุกอย่างก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะโตขึ้นไปเขาจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ บางอย่างที่เราขัดให้เขาโตแล้วโตขึ้นไปเขาจะเป็นช้างที่ดี ช้างที่นิสัยดีได้ เราก็ต้องทำนะคะ แม้เราจะไม่อยากห่างเขานะคะ แต่ว่าเราก็ต้องฝึกให้เขาอยู่คนเดียวบ้าง อืม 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 ฟาด ฟาด โกรธแม่ โกรธ โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ ไม่กิน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพาไปชม คลิปนี้ยังไม่เคยถ่ายแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยว่างเนาะ แล้วก็จะพาไปชมนะคะ พี่บัวขาวไปต้อนรับพี่ๆนักท่องเที่ยวอยู่เนาะ แล้วลูกสาวอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้คุณแม่ก็หนีร้านก๋วยเตี๋ยวมาเลยอยากถ่ายให้พี่ๆได้ชมนะคะ ความน่ารักของลูกเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือคุณแม่จะแอบถ่ายลูกสาวนะคะ เหมือนมาแอบดูลูกตอนส่งเข้าโรงเรียนใหม่ๆเลย เดี๋ยวๆๆไอ้นี่นี่นี่อยู่ข้างหลัง ร้องไห้ร้องไห้ ร้องไห้ ดูค่ะ ไม่เจอพี่บัวขาวนะคะ นี่นะคะ นี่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  วิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้ว <laughs> อุ้ยร้องไห้แล้วค่ะ โอ้ยร้อง อันนี้คือเขาอะไม่ คือเขายังกลัวนะคะ กลัวว่าพ่ออะจะหนีเขา กลัวว่าพี่บัวขาวจะหนีเขา เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย วิ่งหาแล้วค่ะ คือ คือเราต้องสอนให้เขาโตอะค่ะ เราจะไปโอ๋เขาตลอดเวลาก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีเขาก็ต้องอยู่คนเดียวนะคะ แต่คือเราก็ไม่ได้ทิ้งเขา เราก็มองเขาตลอดนะคะ ก็เหมือนแม่มาส่งลูกมาโรงเรียนวันแรกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อารมณ์เดียวกันเลย เราต้องฝึกให้เขาโตนะคะ ให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตเนาะ ไม่ใช่ฝึกให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเวลา ดูค่ะ ร้องไห้ตลอดเลย อ๋อสงสารจังเลย ลูกสาวใครเนี่ย นี่นะคะ แม่แอบถ่ายอยู่ข้างหลังกำแพงนะคะ ดูค่ะ โอ้ยลูกสาวไม่มีเพื่อนเขา คือเขาจะติดพี่บัวขาวมากนะคะ แล้วก็ดูค่ะร้องไห้ร้องหาแล้วค่ะ ดูค่ะ อยู่ไม่นิ่งเลย โอ้ยอยากไปหาพี่บัวขาวนะคะ คือน้องพลอยเนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับแม่เขาเนาะ เขาแยกจากแม่แล้วเขาก็มาอยู่กับคุณตานะคะ พอพอมาอยู่กับคุณตาเนาะ ได้สร้างบ้านใหม่ก็อยู่กับพี่บัวขาวนะคะ คือยังไม่เคยห่างจากคุณตาหรือพี่บัวขาวนะคะ แล้วพอทีนี้เขาเริ่มโตแล้ว เราก็อยากให้เขาแบบ อ่า โตขึ้นนะคะ เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบ แบบที่ต้องโตขึ้นนะคะ ดูค่ะ แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เคยห่างนะคะ มองตลอดแม่ก็มาแอบดูตลอดถึงแม้ถึงแม้ว่าแม่จะขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ แต่ว่าก็ต้องมาแอบดูลูกทุกสิบนาทีเลยก็ว่าได้นะคะ อ่า ไม่สามารถพ่วงน้องพลอย ไปต้อนรับแขกกับพี่ๆบัวกับพี่บัวขาวได้นะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะวิ่ง กลัวน้องจะดึงพี่บัวขาวจะเป็นอันตรายกับพี่ๆที่มาท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าแม่ก็ไม่เคยห่างนะคะ อารมณ์เหมือนมาส่งลูกเข้าโรงเรียนเลยดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ วิ่งกลับไปกลับมาแล้ว อุ้ยอุ้ยทะเลาะกับต้นสับปะรด เหวี่ยงต้นสับปะรดนะคะดู <laughs> เนี่ยค่ะ เขาเขาจะรู้สึกกลัวนะคะ จะมองเห็นแม่ไหมเนี่ย มองเห็นแม่หรือเปล่า <laughs> โอ้ย เป็นความน่ารักของเด็กอ้วนนะคะ รู้ คุณแม่รู้สึกได้เลยว่าเขาจะมองเห็นแม่แล้วดูค่ะ เขามองเห็นแม่นะคะ แต่ว่า ดูค่ะ ดูค่ะ <chuckles> วิ่งรอบเลยนะคะนี่ โอ้ย โอ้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 วิ่งรอบต้นไม้แล้ว <chuckles> เขาสงสัยเขาน่าจะเห็นนั่นไง เห็นพี่บัวขาวเดินมาไหมคะนั่น เห็นพี่บัวขาวกับคุณพ่อดูค่ะ อันนี้นะคะคือ <chuckles> ปฏิกิริยาระหว่างเห็นพี่บัวขาวกับคุณพ่อดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห ดูค่ะ นี่มีแม่มาอยู่ด้วยก็จะอุ่นใจนะคะ ไม่ร้อง ปกตินี่ร้องดังมาก แต่ทุกๆท่านก็ที่อยู่ในที่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าน้องอะติดพี่บัวขาวมาก <chuckles> ฮัลโหล <chuckles> <laughs> เอออยากมาหาพี่บัวโอ้เงียบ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  ไม่ไม่ร้องแล้วแม่มาอยู่ด้วยแล้ว <laughs> เออใครว่าหนูลูกโอ้ เงียบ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 แม่มาแล้วเนี่ยแม่มาหาหนูแล้วไงคะโอ้ย โอ้ยใครจะไม่รักโอ้ย ปล่อยอึอีกแล้ว <laughs> โอ้ย แม่รักหนูลูกแต่ว่าหนูก็ต้องโตนะคะลูกหนูต้อง รู้จักอยู่คนเดียวบ้างในบางครั้งหนูไม่ได้อยู่คนเดียวนู่นฝั่งนู้นก็มีเพื่อนๆอยู่เต็มเลยดูสิ อืม ไม่ต้องโกรธไปเล่น ฉี่ตัวเองเลย ไอ้อ้วน อย่ามาโกรธนะอย่าโกรธนะ หนูต้องโตลูกหนูต้องโต อันนี้คือเราต้องขัดใจเขาบ้างนะคะเราตามใจเขาทุกอย่างก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะ แบบ โตขึ้นไปเขาจะเป็น คนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะบางอย่างที่เราขัดให้เขาโตแล้วโตขึ้นไปเขาจะเป็น ช้างที่ดีช้างที่นิสัยดีได้เราก็ต้องทำนะคะแม้เราจะ ไม่อยากทำเนาะ <laughs> แม้เราจะไม่อยากห่างเขานะคะแต่ว่าเราก็ต้องฝึกให้เขาอยู่คนเดียวบ้าง แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะดูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็อยู่กันเต็มนะคะแต่ว่าลูกสาวนี่จะติดพี่บัวขาวมากๆนะคะ ไม่เคยห่างพ่อไม่เคยห่างแม่เนาะ แล้วอารมณ์ที่ห่างก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะแม่ให้กินหญ้าลูกแม่ให้กินหญ้าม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 าแม่ขอโทษแม่ขอโทษ อันนี้ก็จะเป็นต้นสับปะรดนะคะกับ ต้นหญ้าที่คุณพ่อกับคุณแม่ได้ไปตัดมาให้น้องนะคะในตอนเช้าเนาะ อึ๊บ อืม อ่ะหนูอ่ะมานี่เร็ว นี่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  อ่ะ นี่กินหญ้าลูก อ่ะมาม้ำ ดูฟาดทิ้งดูค่ะ นิสัยไม่ดีนะนิสัยไม่ดีนะเนี่ย นิสัยไม่ดีแม่ไม่รักนะแม่รักพี่บัวคนเดียวดูค่ะ ดูเขาไม่พอใจแม่นะคะ อืม อืมเออฟาดฟาดโกรธแม่โกรธโกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ไม่กิน อ้าวเอาสิ เอาสิ โอ้โห ดูดูดูโกรธแม่นะคะ โอ้ยแล้วจะให้แม่ทำยังไงลูกแม่ต้องสอนให้หนูโตแม่ต้องสอนให้หนูเป็นคนเก่งนะคะ วันใดวันหนึ่งพี่บัวขาวเขาไปแห่งานเขาไปทำงานหนูจะอยู่ยังไงล่ะลูก มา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 แม่รักแม่รักคนเดียวมาอันนี้มา อันนี้แม่มีกล้วยด้วยมามากินกล้วยมาหนูมาเอาเงียบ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  โกรธดูค่ะไม่คุยกับแม่เลย โอ้ย ไอ้อ้วน แม่รักหนูคนเดียวลูกอืมอืมฟาด ฟาดย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากล้วยให้กินก่อน อ่ะมีกล้วยมาละจะหายงอนไหมอ่ะอ่ะแม่รักใครว่าแม่ไม่รักอู้แม่รักคนเดียวเลย เออ แม่ทีนี้รักแม่แล้วตาเหลือกแบบนี้แสดงว่ารักแม่แล้วนะคะ อย่าโยกแรงลูกหนูจะเจ็บคอลูกอืมเดี๋ยวแม่ให้กินกล้วยนะคะไม่โกรธแบบเมื่อกี้นะคะลูกพี่บัวขาวไปทำงานนะคะพี่บัวขาวไม่ได้ทิ้งหนูนะคะไม่มีใครทิ้งหนูเลยทุกคนรักหนูนะลูก อืมไม่ฟังนะคะตอนนี้กำลังโกรธ โอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะแม่ให้มัมมัมแม่ให้มัมมัม นี่กล้วยของหนู อ่ากล้วยของหนู เก่งมาก หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อืม <laughs> โอ้ยตดด้วยไอ้อ้วน อันนี้นะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งของลูกสาวนะคะ เขาเขากลัว เขาจะกลัวว่าพ่อจะทิ้งแม่จะทิ้งพี่บัวขาวทุกๆคนจะทิ้งเขานะคะ อืมอยู่กับแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอแม่มาอยู่ด้วยนะคะก็จะเหมือนใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ใจชื้นขึ้นมาหน่อยไม่วิ่งรอบต้นไม้ไม่ร้องไห้แล้วนะคะก็เออ ยังดีขึ้นมาหน่อยเออมามัมย่าลูกมามัมย่ารอพี่บัวก่อนเดี๋ยวพี่บัวมาแล้ว อืมคนเก่งนะเนี่ยโอ้ ยังยังโกรธอยู่นะคะยังโกรธอยู่ อืมไอ้อ้วน ก็ เด็กน้อยในวัยนี้นะคะเขาจะต้องการ ความรักมากๆเลยนะคะเราก็ให้เขาได้อย่างเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้อง สอนให้เขาโตขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ อืมโกรธโกรธ <laughs> อืม โอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไปกอดลูกก่อนนะคะ ไม่มีใครถ่ายคลิปให้เลย <laughs> ต้องถ่ายเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กอ้วนน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย